กองบัญชาการกองทัพไทย โดยสำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดพิธีถวายเครื่องราชสักการะ ถวายพระพรชัยมงคล และพิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคล เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่กองบังคับการสำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ตำบลโนนสูง อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี กองบัญชาการกองทัพไทย โดยพลตรีหม่อมหลวงประวีจักรพันธ์ ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เป็นประธานพิธีถวายเครื่องราชสักการะ ถวายพระพรชัยมงคล และพิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคล เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ตลอดจนเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์